เออเดินทางมาไกลสิฮอดแล้ว ลูกสาวว่าขึ้นเนินนี่ก็ฮอดว่าซั่นว่าพี่น้อง
ไป
ฮอดอีหลีบ่น้อบัดนี้เนาะฮอดอีหลีบ่น้อ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาบัดนี้ เลี้ยวขวาเด้อ โซเฟอร์เอ้ย
ก็เลย ก็เลยเขาปะขวาหรือซ้าย
ซ้ายตัวไป เลี้ยวขวาซ้ายติลูก
ได้ หัวหลัง
เอาตีไฟเลี้ยวผิด
ใส่ใส่ยี่หล่ะกับทางไหน
ทางไหนลูก
ทางนี้
หัว
โอ้ทางนี้บ่โอ้ใส่หน่อยๆนี่บ่ลูก
แม่นจ้ะ
โอ้แสดงว่าเพิ่นสิส่งย้ายลงนี้
อืมส่ง
เอาให้ยามาขึ้นน้ำเผาสั่นไปโอ้ยไปยับ ยับเอายา
ยับได้เยอะมานั่งตักแม่ก็ได้ นี่หล่ะมานั่ง
เราคือเราคือลง
เอา
ที่หล่ะเราอยากคือลง
ยาคือลงยางเนาะบัดนี้
เอาแล้วมาเอาแล้วขึ้นมา
โอ้เราจะไปพุ่น
เนาะ เราไม่เข้าไปหันติ
เราทางมาดีแล้วมา
โอ้
อืม
โอ้แสดงว่าป้าทางเขาเฮียนลูกสาวไหม ทางบ่ดีพี่น้องมันเป็นทางเป็นห้อง อันนี้เฮียนเพิ่นบ่ลูก
แม่นจ้ะ
เฮียนอีหลายอยู่ข้างหลังมาบ่ลูก
แม่น
เอ้าวันนี้ล่ะที่พาพี่น้องไป
อืมทาง
โรงเรียน
แม่ก็น้อยๆกันนะ
ลูกสาว ครับพี่น้องครับตอนนี้เฮาอยู่มหาสารคามนะพี่น้องเด้อนี่แหละทางมาบ้านน้องอายแต่ว่าบ้านน้องอายต้องเขาซอยพุ่นแต่ว่าทางบ่ดี ยาก็ได้ภาพเขามาหนีนะครับก็สิฝากรถมาหนีก่อน
ทางนั้น
อ่ะไปเฮา
นี่ลงน้ำ
แม่มาเฝ้าให้เพิ่น
โอ้บ้านหลังนี้แม่มาอ่ามาปล่อยเพิ่นแม่นบ่ครับ
อันอันก็เพิ่นเลยสร้างเรือนให้แม่มาเฝ้า
โอ้เพิ่นเลยสร้างเรือนให้มาเฝ้าให้เพิ่น เพิ่นเลยสร้าง
เพิ่นไปรอบที่โดน
มามามา ใจดีเนาะ ปอบใส่ละยายเฮาบัด
ไว้นะ
มันคนหน่อยไพ่กับป้ายเขาได้เหรอพี่น้องเอ้ย
ลูกแต่เราลาน้อย
นี่ล่ะพ่อก็มักจังซี่ล่ะลูก
เสียงอะไร
พ่อก็ไปสร้างกระต๊อบน้อยอยู่ตรงที่กัน
มีหมู่ได้จังได๋เป็นเมีย
อยู่สิเป็นยาย
จังซี่ตลอด
โอ้บ่มีหอยหมู่เด่นพี่น้องมันอยู่ในเนาะ ที่หลายอย่าไปงานใกล้สานะลูก โอ้นี่ทางเขาเงี้ยนเพิ่นซอย
มันตามดอกมันสิเป็นหลุมอยู่หมองขุนน่ะ
ครับ ว่าอยู่ว่าเอ้ายายคือลงรถ โอ้นี่เพิ่นก็เฮ็ดให้อยู่ดีอยู่ ต้องไปยังดอก
บ่มีหมองอยู่ลูกเอ้ย ตายไปงานก่อสร้าง
อาตาบ้านมาบ่ครับ
มือไรก็ทุ่มสองทุ่มจังมา
อยู่น้ำกันสามคนไหมบ่ครับ
จ้าอันนี้ลูกสาวเขามารับงานนั่งคือได้นี่
อืมอันนี้แม่นมองยังนี่ยาย
ตาเป็น มองให้เยี่ยยุ่แล้ว
นี่
มองอยากให้ไปวุ่นวายของเพิ่น
อ๋อคนน้อย
นี่สี่แล้วเฮียนซ่านก็ได้
อ่ะนี่น้ำกิน
ออกลูก
โรงเรียนพ่อบ่ล่ะโรงเรียนอยู่ไส
เออ
เห็นแล้วเห็นโรงเรียนแล้ว โอ้เป็นเฮ็ดครัวอยู่นี่เนาะ
จ้า
เป็นแต่อยู่อยู่ตอนนี้ นี่ล่ะเพิ่นนั่งนี่
งานอยู่
นี่
ล่ะเพิ่น
แต่เย็น
แล้วหมอง
ร้องเพลง
สวย
อยู่หมองเศร้าก็ได้
ลมดี ร้องเพลงเพิ่น
ๆร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ อ๋อ
แต่ละผู้ไปใส่ล่ะ
มึงเสียงหมองอยู่หมองเศร้าก็ได้
ไปอันเฮ็ดงานเดี๋ยวคำพุ่นล่ะนะจังอยากได้มาทุ่มสองทุ่มพุ่นล่ะนะ
ไอ้พี่น้อง
ไปเฮ็ดงานที่
เหีย
เปล่าเมียนของพยานมาเห็น
บ้านจ้ะก็เป็นบ้าน
โอ้คักหลาย
เอานี่อันนี้บางนอน
หมองนอนน้องเพิ่นนั่นล่ะ
บางนอนอีหลานี่บางนอนอีหลานี่
อยู่ไสใกล้ๆคือเก่า
ดี นอนอีหลา
ออกความลำบากเนี่ยเอ
อันนี้ก็สิ
เอา
้ย
ปูกับยาอยู่หันแม่บ่ลูก
เอาถุงใส่ให้
คนเก่งอีหลีตัวนี้
โอ้ย
โรงเรียนก็มาขอไปบ้าน
เดี๋ยวเอาเอาไว้อยู่จังว่าว่าอยู่
แต่มันดีนะมันไม่เฮ็ดให้อยู่ โรงเรียนก็ขอไป
อ่ะ
ไปว่าจะเอาดอกไม้ไปน้ำวัด
พี่น้อง ฟังลูกสาว
แม่ไปปลูกหน้าบ้านสนุก
ทักทายพี่พี่น้องนะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแล้วลูก
สวัสดีจ้ะ
<laughs> เป็นเขิน
หน่อยๆนะจ้า
จ้าไปจ้าไป เอ้ย
จ้า
นี่แหละ อยู่อีหลาเนาะยามไปโรงเรียนกะปูไปส่ง
เขาให้
นะครับ เพิ่นเฮ็ดให้อยู่ครับพี่น้องปกติแล้วนะครับมาเฝ้าเฮียนให้เพิ่นตา ปู่กับย่ามาเฝ้าเฮียนให้เพิ่นเพิ่นเลยมาเฮ็ดให้อยู่ อ่าเพิ่นก็ใจดีใจดี
หม้องนี้ตู้ตู้เพิ่นเพิ่นเอาให้
ตู้เอาครับเพิ่นเอาให้บ่ลูกเพิ่นซอยจังไดลูกผู้ผู้เพิ่นเฮ็ดให้
เพิ่นชื่อว่ายายยุ่นจ้ะ
ย่ายุ่น
แม่นจ้ะ
โอ้ดีเนาะลูก
จ้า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 เมื่อไกล
อ่า